อะไรพาไป เหลาให้ฟังหน่อย
ดีขอนำเสนอดีกว่า ออกเม็ดอาชีวะ
อะไรค่ะ
เป็นห้องที่รับปรึกษา
ค่ะใช่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เราก็จะมีตัวหอบหืดค่ะเป็นเพิ่มขึ้นในช่วงที่เป็นช่วงนี้แต่ว่าปัญหาคือโดยส่วนใหญ่เนี่ยคนที่กว่าเลยหัวใจคลินิกตาค่ะแล้วก็เป็นบางทีก็เป็นพวกกลุ่มสโตรก แต่ว่าพวกกลุ่มกลุ่มพวกหลอดเลือดสมองเนี่ย
หัวใจขาดเลือดเฉียบพลันแล้วก็พวกสโตรกจริงๆก็มีการอ่า evidence based ค่ะก็เลย การที่จะวินิจฉัยว่าเป็นจาก พี เอ็ม สองจุดห้า จริงๆอันนี้คิดว่าก็เป็นเรื่องที่ยากแล้วก็เป็นข้อจำกัดอยู่
ต้องใช้แบบ
หนึ่งเหมือนอย่างความคิดของผมนะเอาแบบคนที่ไม่มีความรู้เนี่ยเขาสูด ควันเข้าไป
ก็จะมีบางส่วนที่ยังค้างอยู่ถุงลมแต่เราไม่สามารถเห็นได้จากการเอ็กซเรย์แล้วก็ฝุ่นขนาดเล็กความอันตรายของมันก็คือมันสามารถแพร่กระจายเข้าสู่
ที่เกิดจากการประกอบอาชีพใช่ไหม
ใช่ค่ะเป็นโรคทางสิ่งแวดล้อม
ก็คือการรักษาเนี่ยมันจะมีรักษาตัวโรคกับเราเป็นแผนกที่ป้องกันไม่ให้เกิดโรคได้รับการซักประวัติเพิ่มเติมแล้วว่าคาดว่าน่าจะเป็นจาก พี เอ็ม สองจุดห้า ก็จะเป็นในส่วนของการให้คำแนะนำการปฏิบัติตัว
นั่งคุยกันหาสาเหตุที่แท้จริงค่ะว่าโอเคจากฝุ่นจริงไหมอยู่บ้านบ้านเป็นยังไงนะคะมีเครื่องฟอกไม่มีเครื่อง
มันต้องโดดเด่นกว่าไงโดดเด่นกว่าที่อื่นเราก็อยากเห็นการทำงานของตติยภูมิ
ค่ะ
เพราะผมมาจากสรรพสิทธิ์
ตรงนี้เรียนไปเก็บเปรมาตรงนี้เปรนะเปรก่อนปิ้ว โควิดหมดไป
อ๋อตรงนี้ออกจากข้างนี้ได้เลยเหรอ
ปิ้วอยู่ข้างในค่ะ ห้องอาจารย์ทิพย์มีตัวกรองแต่ยังไงก็ถามว่าต่างคนนอกไม่ต่างคนนอก
เครื่องมันได้ทำงานไหมเนี่ย
ตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้ทำงานไม่ไม่เรื่องข้างในเราไปที่เรื่องตัวนี้
ข้างในไม่ก่อฝุ่น เช่นถ้าอยากจุดธูปก็ไม่ต้องจุดเอาเป็นเครื่องไฟฟ้า
คือฝนไม่ตกหรอกแต่มันเป็นการเจาะช่องระบาย
อ๋อมันมันก็เหมือนกับลูกโป่งค่ะมองว่าอันนี้ก็คือชั้นบรรยากาศ